น้องหนึ่งได้เบิดแล้ว เราถ่ายคลิปมา มาแล้วอ่อนกลับบ้าน เอามือนี่
เที่ยวเดี๋ยวได้บาย
มือนี่นี่จับมัดไปต้นไม้เลยมันต้องอ่อน
แม่ผู้ใดว่าสิพาเด็กกับ
เขียนยิ่งเขียนยิ่งเจอนะ
บ่ายสาม
มาแล้วอ่อนกลับบ้าน ใช้ดี
ได้คน
ของ ไปกดยังก่อน
ยังดัง
ไปต่างๆไม่เสียงมันเหมือนภาษา หัวสั่น ตั้งเสียงไว้เลย ขอน้ำปลามันเหมือนไปในท้องมันยัง
โอ้ยยังดีนะฝนไม่ตกใช่ไหมวันนี้นะ
อากาศดีแห้งวันนี้แดดจ้าเลย แสงตะเวนจ้า
ว่าอยากฝนตกความไม่ได้เสือมาวันนั้นฝนตกพี่เราอยู่โลก
พี่ออนกระเป๋าพี่ออนอ่ะ นี่ เราไม่หาเห็ด อ้าวแล้วของใครเอาของสิแล้วของพี่ลองอ่ะ เราไม่หาเห็ดเราลงไปน้ำได้
นี่ยังอีกคอยเมนเอาแต่ของเมนใหญ่ที่นี่ไหม
ของเมนกินดีไม่ใช่หีกับของมึงเก็บไป เราถือร่มกันหาเห็ด
ว่านาจบ
บรรยากาศตอนเช้า
นี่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 ใจลูก
อุ้ยมือเศร้าเลยอาจารย์เซี่ยวน่ะ ยางไปหาไม่ได้
เปิดว่าทัน
Val de Fontenay.
แต่ว่า
โอ้มันยังติดท้ายเป็นต้นไม้บัง
นี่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 
จะใส่ละตะเวน
เสียงตะเวน
ใส่ละใส่ละ
อืมบัง
Prochain arrêt, Villiers-sur-Marne, Plessis-Trévise.
ปลาเห็ด กำลังเขาย่างหาปลา ย่างไปปลาเห็ดอยู่พี่น้อง นี่ บรรยากาศป่า หนาวพี่น้องทีมงาน ห้าหกคน ป่ายังเป็นหมอกอยู่
หมูน้ำมะนาววัด
เปิดเบียร์กันเด้อ
เห็ดพี่น้องเห็ด
เดี๋ยวอ่ะ
<laughs> โอ้ได้บรรยากาศเลยพี่น้องเพื่อ หกเจ็ดคนทีมงานมือนี่พี่น้องมาลุ้นกันว่าจะได้ปนบ่ มาเก็บเห็ดได้เลยพี่น้องพวกเราจอดเต็มถนนด้วยนี่ <laughs> โอ้ ล่ะ รถเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ล่ะ <laughs> โอ้ล่ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งทั้งหน้าด้วยคุณน่ะแสนลอยอ่อน
นี่นะครับปลาเห็ดบ่มีเห็ดดอกพี่น้องคนหลายโพด เออพี่น้องเอ้ยย่างจนลากก็บ่ได้เห็ด เงือดหัวที่แตก อืม พอได้แกง
น้องใสของเจ้า
บรรยากาศ สดชื่น ป่าไม้หลายหลายพี่น้องหาบ่มีเห็ดคนหลายครับ น้องตุปุติปิ
พอแล้วจ้าพอแล้วจ้าพอแล้วน้อง พอแล้ว
อีกดอกหนึ่งพี่น้องดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ อยู่นี่มันมีหมูพี่น้อง
ถ่ายได้ปะ
มันมีหมูมันมีหมูเห็นพี่น้องบ่ดอกตุปุติปิ นี่ อืม เบิ่งใกล้ๆพี่น้องตุปุติปิ <laughs> ดอกเงี้ยๆโคโลคิริ อืมน้อง อืม ตุปุอีปิ
ลูกมันเอาไปลูก
อืม
อีกบอก
ปลาพี่น้อง
เลย
กินข้าวปลากินข้าวปลาเดียวโอ้ยบุญอ่ะบุญอ่ะ มีฮอดบองปลาล่ามีฮอดบองปลาแดกมีฮอดปลาขี้โกมีสุแนวเลยพี่น้องเห็ดบ่ได้เห็ดบ่ <laughs> เห็ดบ่ได้พากันมานั่งกินข้าวปลาซื้อดอกพี่น้องเอ้ย
ลงนะ